สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องของกระเบื้องนะคะ มุงหลังคาในทรงของโมเดิร์นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ มีลูกค้าถามกันเยอะมากเลย เพราะว่าวันนี้ใครที่สร้างบ้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะชอบในลักษณะของสไตล์โมเดิร์น แล้วคำถามก็คือว่าแล้วทรงโมเดิร์นเนี่ยมุงกระเบื้องชนิดไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาบอกว่าวิธีการจะเลือกกระเบื้องแต่ละอันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแล้วมีวิธีการเลือกยังไงนะคะ อันแรกเลยนะคะที่เราจะบอกก็คือกระเบื้องลอนคู่ ซึ่งทุกคนรู้จักกระเบื้องลอนคู่อยู่แล้วนะคะ กระเบื้องลอนคู่นี่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณถูกไหมคะ แล้วอายุการใช้งานนานด้วย บ้านใครที่ใช้กระเบื้องลอนคู่จะเห็นได้เลยว่าปัญหาการรั่วซึมหรือว่าการใช้งานได้แบบไม่ทนทานนี่ไม่ค่อยมี แต่บางคนกังวลเรื่องความสวยงามนะคะ ดังนั้นเนี่ยกระเบื้องที่ใช้ทรงโมเดิร์นได้เนี่ยนะคะจะมีด้วยกันสามแบบก็คือหนึ่งนะคะกระเบื้องลอนคู่ สอง Metal Sheet สาม Jingle Roof นะคะ ซึ่งกระเบื้องลอนคู่เนี่ยจะเป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดใช้งานนานสุด อมความร้อนเออเขาเรียกว่าอะไรทำให้บ้านไม่ร้อนได้ดีที่สุดด้วย แต่บางคนกังวลว่ามันไม่สวย ที่มันมีทริคนิดนึงค่ะในการแก้อย่างเช่นเวลาเราเห็นบางทีเนี่ยตึกบางตึกเนี่ย เขาไม่ได้มีดาดฟ้า แต่เขามุงกระเบื้องลอนคู่ข้างใน แล้วซ่อนโดยการใช้การก่ออิฐปิดรอบบน เวลาเรามองขึ้นไปจากด้านหน้ามองขึ้นไปอาคารนะคะ เราก็จะไม่เห็นกระเบื้องลอนคู่ เพราะการเอ่อการทำทรงโมเดิร์นเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าถ้ายิ่งภาษาชาวบ้านก็คือเพิงหมาแหงน เวลาเรามองขึ้นไปด้านบนเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยว่าคุณมุงอะไร ดังนั้นเนี่ยเรียวที่ถ้าเราเอาการก่ออิฐเนี่ยไปปิดรอบซะยิ่งไม่เห็นเลยค่ะ บ้านคุณก็จะเหมือนกับเป็นใช้สแลบเป็นดาดฟ้าหรือว่าใช้มุงด้วยอะไรไม่มีใครเห็น บางคนเขาก็ใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือใช้กระเบื้องลอนคู่แล้วปิดด้วยก่ออิฐ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แก้ไขได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ Metal Sheet ถามว่า Metal Sheet เนี่ย ดีไหม ถามว่าดีนะคะ แต่ราคามันก็จะสูงยิ่งถ้าคุณใช้ พี อี หรือ พี ยู ด้วย เนื่องจากว่าวันนี้ทุกคนบอกว่า Metal Sheet เวลาฝนตกแล้วมันดังมากเลย เขาก็เลยใส่ตัว พี อี หรือ พี ยู เข้าไปเพื่อกันเสียงกันความร้อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเราใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยราคามันจะค่อนข้างสูง แต่เรื่องรั่วเรื่อง ซึมอะไรคุณลืมไปได้เลย เพราะว่าแทบจะไม่มีรอยต่อบางทีแบบรอยต่อน้อยมาก เพราะเขาสามารถพังแผ่นยาวๆมาได้นะคะ หรือบางทีไม่มีเลย ไม่มีรอยต่อเลยก็มีนะคะ เพราะว่าถ้าเทียบกับกระเบื้องลอนคู่เนี่ย มันก็ยังมีการซ้อนกันของแผ่นอยู่ เกิดแตกมีรอยแตก ก็เหมือนกระเบื้องทั่วไป พอมีรอยแตกก็น้ำซึม แต่ถ้า Metal Sheet เนี่ยจะไม่มีเลย คุณลืมเรื่องนั้นไปเลย แล้วความสวยงาม เดี๋ยวนี้เขามีดีไซน์แบบหลายสีด้วยนะคะ อย่างลูกค้าเราท่านหนึ่งก็ใช้ Metal Sheet สีขาว อีก เอ่อ อีกที่หนึ่งร้านกาแฟใช้ Metal Sheet สีดำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ามุงออกมาแล้วมุงมาได้สวยด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยว่าจะใช้แบบไหน แต่สองสิ่งนี้ที่ต่างกันก็คือ slope ของหลังคา เคยเห็นไหมคะว่าบางหลังเนี่ย slope ของหลังคาน้อยมาก มองไปแล้วเนี่ยโอ้โหโมเดิร์นจ๋ามากๆเลย แทบจะออองศานี่เป็นศูนย์เลย องศาเป็นศูนย์ก็พวกเท slab ดาดฟ้า เทคอนกรีต แต่ใครที่ไม่อยากเทคอนกรีตไม่อยากทำเป็นดาดฟ้าขึ้นไป แล้วจะใช้หลังคาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ metal sheet เพราะ metal sheet ได้ถึง ห้า องศาเลย ห้า องศาคือ slope บางมากๆ ถ้าคุณไปใช้ลอนคู่รั่วแน่นอน น้ำย้อนแน่นอน ลอนคู่เนี่ยมันจะได้อยู่แถวๆไม่ต่ำกว่า สิบห้า นะคะ แต่ถ้าเป็น metal sheet เนี่ยคุณได้ถึง ห้า องศาเลย slope หรือว่าความสวยงามหรือว่าคอนเซ็ปต์บ้านที่เป็นโมเดิร์นแบบโมเดิร์นจ๋าๆเลยเนี่ยเขาจะใช้ metal sheet กันนะคะ ส่วนที่ สาม ค่ะ จะเป็นในส่วนของ shingle roof shingle roof เนี่ยก็จะเป็นการมุงหลังคาอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งสามารถทำ slope ได้เหมือนกันแต่แต่ราคาจะค่อนข้างสูง สูงกว่าทำเออหลังคาชนิดอื่นเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่บางคนก็ใช้ แต่คนที่ใช้เนี่ยอาจจะดูเรื่องสไตล์รูปลักษณ์ บางทีเหมือนดูเป็นบ้านฝรั่งเหมือน cottage หรือวินเทจหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะใช้แบบนี้กัน ซึ่ง การใช้แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเออคนจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร need เรื่องดีไซน์มากๆ ว่าต้องการแบบนี้เลยสไตล์ฝรั่งจริงๆเลย หรือว่า บ้านที่ระดับประมาณสักหกล้าน up สิบล้านอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างค่าหลังคาเนี่ยอาจจะน้อยและสำหรับมูลค่ารวมของบ้านบางทีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแบบไปใส่ในบ้านหลังเล็ก มันอาจจะทำให้เอ้ย นิดเดียวเพิ่มมาเป็นแสนหรือสองแสนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่สมควรที่จะใช้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้า ดูเรื่องรูปลักษณ์แล้วเป็นหลักแล้วการใช้งานแล้วนะคะ ก็แต่ละอันเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ ซึ่ง แล้วแต่ผู้ใช้เลยแล้วแต่ความต้องการเลยว่าต้องการในเรื่องของรูปลักษณ์เป็นหลักหรือเปล่า หรือว่าต้องการในเรื่องของ long term การใช้งานนานๆ หรือดูเรื่องต้นทุน อันนั้นต้องพิจารณา เพราะแต่ละอันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน เออมีข้อดีข้อเสียทั้งหมดเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นข้อมูลดีๆ ใครอยากรู้นะคะ ข้อมูลตรงนี้เพิ่มติดตามนะคะได้ที่ YouTube ของระเบียงขาวรับสร้างบ้าน หรือในเพจระเบียงขาวรับสร้างบ้าน หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะระเบียงขาว ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ